สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้พามาชม ว่าวควายสวยๆนะคะ ของลุงชาญการว่าวก็ปีนี้ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ บ้านลุงชาญจังหวัดสงขลาก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าท่วมไม่ถึงว่าวนะคะ ของลุงชาญก็ยังเหลือหลายตัวเลยนะครับ พอล้างบ้านเสร็จนะคะ ลุงชาญก็เนี่ยค่ะ ได้เอาว่าวมาปล่อย แล้วก็ส่งคลิปมาให้เราได้ลงนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ดูคลิปว่าวของลุงชาญกันค่ะ ดิฉันเลี้ยงลูกอ่อนนะคะ ทุกคนเสียงก็จะมีแทรกบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ รับชมว่าวไปด้วยกันค่ะ
ตัวขาวกับตัวเขียว
ยายข้าวนี้แต่ว่าอู้เกี้ยวด้วยอย่างนั้น ไอ้ข้าวนี้แต่อู้จะเกี้ยวด้วย
อู้อู้แดงอ๋ออู้อู้ส้ม
ผู้ชม
ตัด
เพื่อตัดวูกินได้เลยอู้ได้
ต้องช่วงสักลูกอ่ะ
ตัดตัวเกี้ยวไอ้เกี้ยวตัวเลย
มัน
แต่ว่าอ่ะมันนักวัวเอ็ดมันได้ขึ้นบนนะ
อ่าใจขึ้นบนครับ
อืม
เชื่อได้น้องฟังดี
ไอ้เกี้ยวนี่ไอ้เกี้ยวคนถือว่าอะไรนะ มันบอกว่ามันคนอย่าง ติดเกียงใส่ขึ้นใหม่บอกเขา โอ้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 ขึ้นหน้าเมฆลูก โอ้ โอ้ยยาวเลยเราเอาก็เสียง
<laughs> พอแล้ว เอาทดลองตัวใหม่วันนี้ อืม ลมอ่อน ทีเดียวใช้ได้เลย โอเคเลยทีเดียว ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ลมน้อย แต่ว่าอยู่ได้ ลม หมดลมแล้วหมดลมแล้ว พอลมเมฆขึ้นบนต่อ
สามร้อยลาวตัวนี้
<laughs>
เอ้ยมือขาวมือขาวมือขาว มือขาวมือขาว
อ่าเมื่อ
สามร้อยสามร้อย
เดี๋ยวขาหน่อย
ได้สามนาที
เจ้าอันว่าตกเป็กจัง
ปล่อยลมบนเลยตาม เฮ้ยแต่ข้าวนู้นมันอยู่ได้ลมบนนู้น
เก็บยังเนี่ยกวัน
เดี๋ยวข้าวนี่ว่าไม่ตีเดียวเลยว่าไง
เอาเอาไหมอ่ะ
ไม่เลยตีเดียวเลยไม่แต่งให้ดี ไม่ติดเลย
เก็บกวันไม่กว้าง กัน กล้าได้วะเนี่ย
ประมาณนั้นจะขึ้นกันที่เพชร จะขึ้นกันที่เพชรเลย
โอเค
บายบายบาย
พอ พอแล้วสามนาที
ก็เตือนเดียวนี่
ไม่มีลมเลย ลมเบาอย่างแรง ต้องเลี้ยง เออไม่ล้นหมดดิ <laughs> ไม่ลมนิดเดียว อ๋อนึกว่าไม่ปกติ
ทุกไงอ่ะ เลี้ยงเหรอ
ฮะ
เลี้ยงเลยเหรอ จะกลัวสักลูกคนเพื่อนหุ้มมา
อารมณ์เบากันล้นล้นหลาแต่เนี่ย
มันถ้าข้าตอนคือล้นเลย
เอาสามนาทีพอ โอเค ฮัลโหล วันนี้ ลุงชาญมารีวิว ว่าว สวยๆใหม่ๆ นิวๆทั้งนั้นเลย ให้ เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่ต้องการจะ ซื้อว่าว มีหลายสีมีหลายหลากมากสี มาดูกันได้ ประมาณยี่สิบห้าตัว ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ใน YouTube ของปาลีก็ได้นะครับ ขอเชิญทุกคน ที่สนใจ วันนี้ ได้ เสนอว่าว หลายหลาก มาก มากสีเลยส่วนมากเป็นว่าวควายว่าวนก ยูง นะครับ ประมาณยี่สิบห้าตัว ใครสนใจติดต่อมาได้เลยตาม เบอร์โทร สาม เอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหกหกสาม ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ไปมาดูกันได้นะครับ ตอนนี้ เตรียม เตรียมตัวกันแล้วเพราะว่าถึงเวลา การ จะเล่นว่าวกันแล้วนะครับเชิญทุกคน มาเลือกดูได้เลยนะครับสวัสดีครับลุงชาญนะครับ อ่าตอนนี้ สีแดง เขาสี ฟ้า ตอนสามนาที
รักขอยาคอยยัง โอ้ล่าใบไม้อะ ป้ารักจริงนะโอ้ร้อยอย่างร้อยอย่างนั้นลมเลยปล่อยเลย รถลอยมาอย่างนี้ เลยไม้ลุ่มเลยอ่ะไม้ลุ่มนี่ขึ้นไง
ลองสักสามนาที โอเคผ่าน